สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าทำไมคุณผู้ชายนะคะถึงควรจะต้องดูวิดีโอของป้าพิมหรือดูวิดีโอของกูรู beauty ท่านอื่นๆนะคะถ้าอยากทราบว่าพิมคิดยังไงติดตามชมได้เลยค่ะเหตุผลที่คุณผู้หญิงมักจะชอบขออาบน้ำก่อนตอนเช้านะคะแล้วก็อาบน้ำทีหลังในตอนเย็นนี่ก็เป็นเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยขอฉันอาบก่อนนะจะได้เข้าไปอาบอาบเสร็จออกมาจะได้นั่งแต่งหน้าแต่งตัวในขณะที่คุณผู้ชายกำลังอาบน้ำนะคะแล้วตอนเย็นก็คือคุณอาบไปก่อนเลยเพราะคุณอาบเสร็จแล้วพอละฉันเริ่มอาบเนี่ยต้องกว่าจะถอดหน้าถอดผมถอดอะไรถอดทุกอย่างนะคะมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะคุณก็จะได้ทราบว่าเวลาที่เข้าห้องน้ำต่อจากคุณผู้หญิงแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมในถังขยะถึงได้โอ้โหมี
หนึ่งในเหตุ
คราบมีแบบ ขยุกขยุยสีดำสีน้ำตาลอะไรเต็มไปหมดทิชชู่สำลีอะไรพวกนี้นะคะก็จริงๆแล้วมันก็คือไอ้เจ้าเครื่องสำอางที่อยู่บนใบหน้านี่นะคะที่แบบแหมตอนกลางวันออกไปเดินสวยงามใช่ไหมคะพอตอนเย็นกลับมาแน่นอนก็ต้องใช้เวลาในการแบบอุ้ยกว่าจะค่อยๆถอดนะคะกว่าจะถอดขนตาปลอมกว่าจะทำความสะอาดขนตาเก็บใส่กล่องกว่าจะทำความสะอาดใบหน้ากว่าจะล้างกว่าจะพอกกว่าจะ ขัดกว่าจะทุกขั้นตอนนะคะอุปกรณ์เยอะไม่น่าทำไมบนราวบนชั้นในห้องน้ำนะคะมันถึงได้มีแต่ขวดแต่กระปุกแต่อะไรเต็มไปหมดเลยนะคะใจด้วยว่าเอ๊ะทำไมสำลีนี่มันซื้อจังเลยเดี๋ยวสองอาทิตย์อาทิตย์ครึ่งเดี๋ยวซื้อกันอีกแล้วนะคะเป็นถุงเป็นถุงไปเพราะว่าล้างเครื่องสำอางแต่ละครั้งเนี่ยนะคะมันจำเป็นที่จะต้องใช้สำลีในการช่วย
แล้วจะได้เข้าใจ
cotton bud ก็หมดเร็วสำลีก็หมดเร็วอะไรต่อมีอะไรหมดเร็วไปหมดแถมดีไม่ดีวันไหนเดินอยู่ในบ้านนะคะมีอะไรดาวเทียมครอบหัวเดินอีกต่างหาก ไม่พอยังมีอะไรเขียวๆมากนี่อยากจะกลายเป็นเอเลี่ยนแล้วนะคะคือทั้งพอกหน้าทั้งหมักผมไปในเวลาเดียวกันนะคะอยู่บ้านมันก็เป็นเวลาแห่งการทำสวยค่ะเวลาออกไปข้างนอกจะได้เชิดหน้าชูตานะคะให้คุณผู้ชายได้ภูมิใจได้เองนะคะหัวดาวเทียมอะไรประมาณนี้นะคะบางทีเราก็ต้องมีหมักผมบ้างอะไรบ้างนะคะและที่สำคัญนะคะคุณจะได้พอจะทราบว่าเอ๊ะที่หาตังมาได้ทั้งหลายเนี่ยนะคะมันหมดไปกับเครื่องสำอางมันอะไรกันนักกันหนาทำไมมันเยอะขนาดนี้เชียวเหรอจริงๆค่ะเพราะว่าเครื่องสำอางเนี่ยมัน แต่งหนึ่งหน้าเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่สองสามอย่างนะคะมันใช้เป็นสิบอย่างแล้วพอสิบอย่างแต่ละอย่างสามร้อยห้าร้อยแน่นอนนะคะพอถึงเวลาพอใช้ไปสักพักก็จะยังต้องอยากได้ของใหม่เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะเป็นสาเหตุว่าทำไมการที่คุณดูวิดีโอแล้วคุณก็จะได้พอเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าทำไมถึงได้อยากได้ของเหล่านี้นี่ยังไม่รวมไปถึงประโยชน์ที่แบบว่าอาจจะได้ เบี้ยใบ้รายทางนะคะอย่างเช่นตัวอย่างคุณสามีพิมเองนะคะหลังจากดูวิดีโอพิมไปเยอะนะคะเดี๋ยวนี้ก็เวลาเช็ดตัวนะคะใช้วิธีเช็ดแบบซับๆเช็ดหน้าแบบซับๆนะคะ คิดดูแล้วกันขนาดคุณผู้ชายยังสามารถเก็บเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยไปใช้ได้ค่ะพิมว่ามันต้องมีบ้างแหละที่แบบว่าตัวคุณเองสามารถจะเก็บไปใช้จากวิดีโอของพิมได้สักอย่างสองอย่างพิมเองก็อยากจะฟังเหมือนกันนะคะว่าคุณมีไอเดียอะไรว่าทำไมคุณผู้ชายถึงควรจะต้องดูวิดีโอ
เอาละค่ะ
beauty กับเขาบ้างนะคะ leave เป็นคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างหรือทำเป็นวิดีโอ response ก็ได้นะคะพิมอยากได้ยินความคิดเห็นของคุณบ้างค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ